สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่หนองประจักษ์ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีที่เคารพรักทุกท่านครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเวทีที่อีสานทีไร ได้ผ้ากลับไปทุกที ก่อนก่อนเข้าเวทีปราศัยครับมีภารกิจเล็กน้อยทีมงานฝากมาครับ รบกวนท่านเจ้าของรถครับบใบไม้ทอทงหกสี่หกหนึ่ง เลขทะเบียนจังหวัดตากครับปิกอัพครับกรุณาเลื่อนรถด้วยนะครับ ขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะครับบทหกสี่หกหนึ่งจังหวัดตากนะครับ ทุกท่านครับ ผมขอเปิดเวทีแห่งนี้ ด้วยการกล่าวคำขอบคุณไปยังคุณลุงคนหนึ่งครับ คุณลุงที่เขามาขึ้นเวทีปราศัย ที่จังหวัดอุดรแห่งนี้ และก็บอกว่าการแก้ไขกฎหมายต่างๆที่พรรคประชาชนทำอยู่นั้นไม่จำเป็นครับ ที่ผมกล่าวคำขอบคุณแบบนี้เพราะอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะเขาทำให้ประชาชนทั้งประเทศ เห็นแล้วว่าพรรคประชาชนคือพรรคการเมืองเดียวในสภาผู้แทนราษฎรที่เอาจริงเอาจังกับการผลักดันเดินหน้าทำนโยบายต่างๆผ่านการเสนอการแก้ไขกฎหมายในสภาใช่ไม่ใช่ครับ กฎหมายแปดสิบกว่าฉบับที่พวกเราจะเดินหน้าทำงานต่อนี้ คือสิ่งที่แสดงออกให้เห็นถึงการทำงานแบบพรรคประชาชน ที่ไม่ได้มีแต่ค้าน แต่เรายังมีเนื้องานมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความจริงใจต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทุกท่านครับยังมีอีกบางท่าน ที่ผมอยากมากล่าวคำขอบคุณเช่นเดียวกัน ท่านที่อาจจะเป็นอดีตผู้บริหารนายกอบจ.อุดรธานีครับ ที่ท่านบอกว่าหัวหน้าพรรคประชาชนมีบางอย่างอาจจะไม่รู้จริงเดี๋ยววันนี้ผมมาแถลงไขให้ฟัง ซึ่งผมกำลังจะบอกพ่อแม่พี่น้องว่าโจทย์ของพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีวันนี้ครับรู้จริงผมเชื่อว่าไม่เท่ากับรู้โจทย์หรือรู้ใจว่าปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนี้ต้องแก้อย่างไร สุดท้ายครับ สุดท้ายคืออีกเรื่องหนึ่ง ที่มีการขึ้นเวทีปราศัยและก็มาบอกพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีว่า โอ้ยไม่ได้หรอก เลือกคณิสรคูรีลังเบอร์หนึ่งไม่ได้อยู่ข้างเดียวกับพรรครัฐบาลเดี๋ยวเงินงบประมาณจะไม่พอ ผมจะมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าไม่จริงครับ เมื่อสักครู่ก่อนที่ผมจะขึ้นเวทีมา คุณช่อพนิกาก็บอกแล้ว ว่าหลายๆนโยบายเพื่อพ่อแม่พี่น้องในท้องถิ่น ไม่ได้ใช้เงินเยอะครับ ใช้แค่ความตั้งใจใช้แค่ความใส่ใจ ใช้แค่ความโปร่งใส ในการใช้เงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะส่งมอบนโยบายดีๆเหล่านี้ได้ เริ่มที่คนแรกครับพ่อแม่พี่น้องเริ่มที่คนแรก คุณลุงท่านนี้ที่มีชื่อว่าทักษิณชินวัตรครับ เขามาบอกว่าลงจากสนามบินมานั่งรถมาระหว่างทาง เห็นป้ายหาเสียงครับป้ายหาเสียงที่ไม่ได้มีแค่ผมแต่มีพิธาเขาบอกว่าพิธาหล่อกว่าเท้งมั้งพิธา popular กว่าเท้งมั้ง เลยต้องติดป้ายคู่พิธา ต่างจากลูกสาวเขาที่มี popularity มากกว่าตัวผมอันนี้ผมเข้าใจว่าที่เขาสื่อสารคือแบบนี้ ทุกท่านครับ สิ่งหนึ่งที่คุณทักษิณทำให้ทุกท่านเห็นก็คือเขาทำให้พวกเราเห็นว่าเขาเข้าใจเราผิดครับ สิ่งที่เขาเข้าใจเราผิดคืออะไรครับเขามาบนเวทีที่อุดรธานีบอกว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอุดร อย่าทำให้เขาเสียหน้าเขาแพ้ไม่ได้ ตรงนี้คือเมืองหลวงของคนเสื้อแดงเขาบอกว่าที่นี่คือเมืองหลวงที่เขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคะแนนเสียงเขาคิดว่าชาวอุดรมีเขาเป็นเจ้าของคะแนนเสียง ขออนุญาตไม่ออกไมค์นะครับ แต่กลับกันครับพ่อแม่พี่น้องสิ่งที่พรรคประชาชนได้แสดงออกครับ คุณช่อพนิกาพี่ต๋อมชัยธวัฒน์เดี๋ยวจะขึ้นเวทีต่อจากผมอาจารย์ปิยบุตร คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจรวมถึงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ บุคลากรเหล่านี้ถึงแม้จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง แต่ถูกไม่ได้ถูกตัดสิทธิพลเมือง คนที่จะมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงคนที่จะมาเป็นมันสมองในการพัฒนานโยบายในการดำเนินนโยบายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานี สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เห็นความแตกต่าง สำหรับพรรคประชาชนครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญกว่าตัวผม คือความยึดโยงในอุดมการณ์ความยึดโยงว่าโจทย์ที่เราเข้ามาทำการเมืองตั้งแต่วันแรกคืออะไรครับ พ่อแม่พี่น้องครับ หลายๆวันหลายๆเดือนที่ผ่านมาหลังการตั้งพรรคประชาชน หลายๆคนอาจจะบอกว่าผมดูเงียบ สิ่งที่ผมลงไปทำหน้าที่ครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งวิ่งกลับมาจากมุกดาหาร ที่หนองแคนนั่งรถมาสี่ชั่วโมงมาขึ้นที่เวทีที่อุดรธานีครับก่อนหน้านี้ผมไปที่ร้อยเอ็ดผมไปที่สุรินทร์ผมไปที่ศรีสะเกษผมไปที่อุบลราชธานีผมไปที่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูน ผมพยายามไปทั่วทั้งประเทศ สิ่งที่ผมพบปะพบเจอครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกับทีมงานจังหวัด ทุกๆจังหวัดครับ เวลาเจอครั้งแรกเข้ามาให้กำลังจิตกำลังใจสู้ๆนะหัวหน้าเท้งสู้ๆนะคุณเท้ง สิ่งที่ผมได้รับกำลังจิตกำลังใจครับผมทราบผมรู้ครับพ่อแม่พี่น้องทราบว่าตอนนี้ในหน้าสื่อในหน้าข่าวหลายๆอย่าง พ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะรู้สึก ว่าเราอยากให้พรรคประชาชนอยู่ในหน้าสื่อหน้ากระแสข่าวมากกว่านี้ แต่สิ่งที่ผมได้รับกำลังจิตกำลังใจมาจากทีมจังหวัดทุกคนครับมันช่วยตอกย้ำให้ตัวผมเห็น ช่วยตอกย้ำให้ตัวผมเห็นว่าโจทย์ที่พวกเราเข้ามาทำการเมืองตั้งแต่วันแรกเพราะเราต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงครับ แต่สิ่งที่คุณทักษิณชินวัตรมาขึ้นเวทีปราศัยในอุดรธานี ผมแอบสงสัยครับ ว่าเขาต้องการแสดงออกอะไร ทำไมเขาถึงคิดว่าเวทีแห่งนี้เขาแพ้ไม่ได้ เขาต้องการแสดงออกให้กลุ่มชนชั้นนำที่ถือใบอนุญาตอีกใบ รู้ว่าทักษิณชินวัตรยังมีประโยชน์ต่อกลุ่มคนเหล่านั้นเลยแพ้ไม่ได้แพ้ส้มไม่ได้ใช่ไม่ใช่ แค่โจทย์ตั้งต้นก็ต่างกันแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ ผมมีโอกาสมาช่วยหาเสียง กับคุณคณิสร พี่คณิสรพาผมไปเจอพ่อแม่พี่น้องในอุดรธานีหลายที่ครับ มีเจ้าของร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งข้าวต้มอร่อยมากขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อร้านไม่เอ่ยชื่อเจ้าของเพราะว่าเขาไม่อยากออกตัว แต่สิ่งหนึ่งที่พี่เจ้าของร้านท่านนี้ครับ เขาบอกกับผม เขาบอกว่าคุณเทงรู้ไหมครับ พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรแต่ก่อนที่มีการชุมนุมคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงเคยดูเคยถูกดูถูกมาโดยตลอดว่าถูกจ้างไปแต่เขาบอกไม่จริง เพื่อนบ้านเขาที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีเวลาออกไปต่อสู้เรียกร้องไปด้วยหัวจิตหัวใจ แต่ก่อนผมรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องเคยมองว่าทักษิณชินวัตรเป็นตัวแทนที่ต่อสู้เรียกร้องในความอายุติธรรมของพวกเรา แต่วันนี้โจทย์เปลี่ยนไปครับ ผมอยากให้ทุกท่านเห็น ว่าสิ่งที่เขากลับมา กลับมาแบบผู้ยิ่งใหญ่กลับมาแบบเท่ๆคุกสักวันก็ไม่ติด มาสนามอุดรธานีก็บอกว่าต้องการต้องการที่จะทวงคืนชัยชนะเอาหน้าของเขามาโผล่ที่อุดรธานีแต่นโยบายต่างๆคืออะไรครับ ผมติดตามเวทีปราศัยนโยบายต่างๆเพื่อคนท้องถิ่นเพื่อคนในจังหวัดอุดรธานีนโยบายของอบจ.อุดรธานี ผมเชื่อว่าพรรคประชาชนจัดเต็มกว่าเขาเยอะ นี่แหละครับที่แสดงออกให้เห็นว่าสิ่งที่พวกเราสื่อสาร มันต่างกันเพราะโจทย์ที่มาลงสมัครรับเลือกตั้งต่างกัน คนที่สองครับพ่อแม่พี่น้องที่ผมจะต้องเอ่ยคำขอบคุณ ก็คือคุณณัฐวุฒิใสเกื้อ ที่บอกว่าเลือกผู้สมัคร จากพรรครัฐบาล เดี๋ยวจะมีเงินงบประมาณ
หวยพรุ่งนี้ยายก็จะโอนให้
มาช่วยในอุดรธานีอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
คนถือหลายถือดอก
พ่อแม่พี่น้องครับเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกัน
คนถูกหลายหวย
ผมย้ำอีกครั้งเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันครับ หลักการในการกระจายอำนาจ ระหว่างรัฐบาลระดับประเทศรัฐบาลระดับท้องถิ่นไม่ว่าท้องถิ่นจะสังกัดพรรคการเมืองใดรัฐบาลระดับประเทศมีหน้าที่ในการผลักดันวาระการกระจายอำนาจ ทำอย่างไรให้ท้องถิ่นมีอำนาจมีงบประมาณมีบุคลากรเพียงพอในการให้บริการสาธารณะแก่พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานี ไม่ใช่ว่าตอนหาเสียงสัญญาไว้แบบหนึ่งถึงเวลาพอเข้าสู่อำนาจ อยากรวมศูนย์อำนาจไว้ไม่อยากกระจายอำนาจ พ่อแม่พี่น้องครับ พรรคประชาชนเรายืนยันในเรื่องของหลักการการกระจายอำนาจ ไม่ว่าเราส่งผู้สมัครลงในสนามจังหวัดใด วันหนึ่งถ้าเราเป็นรัฐบาล จังหวัดนั้นๆผู้สมัครอาจจะไม่ได้มาจากพรรคประชาชนแต่เราก็ยังคงยืนยันวาระเรื่องของการกระจายอำนาจดูแลพ่อแม่พี่น้องทุกๆจังหวัดในท้องถิ่นอย่างเท่าเทียมกันนี่คือหน้าที่ของรัฐบาลส่วนกลางครับ ถามว่าทำไมพรรคประชาชนเราถึงตั้งใจที่จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในระดับสนามท้องถิ่นครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะสุดท้ายอยู่ที่เจตจำนงที่เราเข้ามาทำการเมืองต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลง พ่อแม่พี่น้องครับ ตั้งแต่สมัยพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้า เรายังไม่เคยชนะการเลือกตั้งในสนามอบจ.ผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้า ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานี ปักธงส้มส่งคณิสรเป็นนายกอบจ.ในจังหวัดอุดรธานี เราจะทำให้สิ่งต่างๆเห็นผลได้คุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องดีขึ้นได้ครับ สุดท้ายคนที่ผมอยากจะขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับกำลังจิตกำลังใจนะครับ อีกหนึ่งท่านครับพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งท่าน คนที่บอกผมว่า หัวหน้าพรรคประชาชน พูดอะไรเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขายขี้หน้าเขาไม่รู้จริงอย่าพูด ผมให้เชิงอรรถไว้เล็กๆน้อยๆครับพ่อแม่พี่น้อง ข้อมูลที่ผมพูดอยู่บนหน้าเว็บไซต์ของอบจ.อุดรธานีอยู่ในร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีหกแปดครับ ผมทราบดีครับว่าตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนข้อบัญญัตินั้นเป็นตัวเลขทางบัญชีไม่ใช่ตัวเลขเงินสดในบัญชีเงินฝากธนาคาร แต่พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับทำไมผมถึงไม่เคยรู้ ว่าตัวเลขเงินสดเงินฝากในบัญชีธนาคารที่เป็นเงินสะสมของท้องถิ่นในปัจจุบันเหลืออยู่เท่าไหร่ เพราะข้อมูลตรงนี้ไม่เคยถูกเปิดเผยบนหน้าเว็บไซต์ไม่เคยถูกเปิดเผยให้ประชาชนรู้ครับ สิ่งที่พรรคประชาชนจะเข้าไปทำครับเราจะเข้าไปทำให้การเปิดเผยการใช้จ่ายงบประมาณทุกบาททุกสตางค์มีความโปร่งใสพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีเข้ามามีส่วนร่วมได้ครับ และผมทราบครับว่าตอนนี้ที่เขาบอกว่าเงินสะสมอาจจะไม่เหลือแล้วตอนนี้ แต่มันเคยเหลือครับ มันเคยเหลือ แต่ถามว่าที่ผ่านมาพวกเราพ่อแม่พี่น้องเคยทราบไหมครับว่าในแต่ละปีแต่ละปีเขาเอาเม็ดเงินงบประมาณของพวกเราไปลงกับอะไร หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทที่เราบอกว่าเป็นงบประมาณประจำปีในแต่ละปี เหลือประมาณครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งหนึ่งดีครับ ที่ไม่ใช่งบประมาณรายจ่ายประจำ ผมอยากยืนยันให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนฟังครับ ถ้าเรามีนายกอบจ.ที่ใส่ใจ อาสาเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน นโยบายต่างๆครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสามหกห้าความหมายคือ ทำการทุกวันยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ เพื่อที่จะดูแลลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องที่อาจจะต้องทำงานในวันเสาร์อาทิตย์ใช้งบประมาณไม่เยอะครับ เพิ่มขึ้นแค่ แห่งละ เก้าแสน บาทต่อปีรพสตก้าวหน้าครับผมเพิ่งกลับมาจากหนองแคนมี telemedicine ครับ เดี๋ยวนี้ พ่อเฒ่าแม่แก่ที่อาจจะป่วยเป็นโรคเรื้อรังครับไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไกลที่โรงพยาบาลอำเภอไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไกลที่รพสตอยู่ที่ชุมชนครับผมเพิ่งไปทดสอบมาเลยเสียบบัตรประชาชนเข้าไปในเครื่อง การแพทย์ทางไกล แถมตรวจเลือดได้ด้วยครับเพิ่งถูกจิ้มจิ้มนิ้วมาตรวจเลือดดูดูระดับน้ำตาลในเลือดใช้งานได้ครับพบแพทย์ได้ทันทีเครื่องละ สามแสน บาท แต่สำหรับนโยบายของอบจ.อุดรธานีครับยกระดับรพสตมีคลินิกทันตแพทย์ มีคลินิกกายภาพบำบัด สิ่งต่างๆเหล่านี้ยกระดับได้ แห่งละ สองล้านบาท สำหรับน้ำประปาสะอาดดื่มได้ครับพ่อแม่พี่น้องถ้าไม่ต้องติดตั้ง smart meter เพียงแค่ปรับปรุงให้ลงผลิตน้ำประปากลับมาสะอาดใช้งบประมาณเพียงแค่หลักไม่กี่แสนบาท สิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอบอกพ่อแม่พี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนในวันนี้ครับ คุณภาพชีวิตดีๆของพวกเรา ถ้าตั้งใจถ้าใส่ใจทำไม่ได้ใช้เงินเยอะอย่างที่คิด เพียงแต่ที่ผ่านมาครับเพียงแต่ที่ผ่านมา ผู้บริหารท้องถิ่นของเรา เข้ามาสู่อำนาจเข้ามาสู่ตำแหน่งเขามีโจทย์ในการทำอะไร กลับไปที่เรื่องแรกครับ วันนี้ถ้าผมจะขอส่งคำถามกลับ ไปยังผู้สมัครเบอร์สองที่วันนี้มาลงแทนอดีตนายกวิเชียรขาวขำ ผมอยากจะถามเขาครับ ว่าคุณมาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้คุณมีโจทย์ เพื่ออะไร สำหรับผมผมเชื่อว่าคุณคณิศรคุลีลังตัวแทนของพรรคประชาชนเรามีโจทย์ที่ชัดเจนมากครับ เราต้องการเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการเมืองท้องถิ่นทำให้อบจรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทำให้การใช้จ่ายงบประมาณมีความโปร่งใสเงินทุกบาททุกสตางค์ตกถึงไม้ถึงมือพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานี สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าพวกเราทำได้ครับ และภายในสี่ปีนี้ครับ ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีช่วยพิสูจน์พวกเราด้วย ว่าทุกๆคำสัญญาที่พวกเราให้ไว้ เราจะส่งมอบให้เป็นจริง ถึงเวลาถ้าพวกเราทำไม่ได้ครับ ตรงไปตรงมา สี่ปีข้างหน้าพ่อแม่พี่น้องตัดสินใจได้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือวิธีทำงานการเมืองของพรรคประชาชน จริงใจตรงไปตรงมาอาสามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ ดังนั้น ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ก่อนที่ผมจะส่งท้ายเวที ช่วยให้กำลังจิตกำลังใจพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ที่หนองประจักษ์แห่งนี้ทุกคน ยี่สิบสี่ พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ ส่งคณิสรคุลุยลังเป็นนายกอบจ พ่อแม่พี่น้องครับ มีหนึ่งท่านที่ผมอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องชวนฟังคำปราศัยต่อ เป็นหนึ่งท่านที่บุคลิกโดยส่วนตัวพูดน้อย เป็นหนึ่งท่านที่ในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์เคยเปรียบเทียบว่าเขาเป็นหมีโคอาล่า แต่อดีตหัวหน้าพรรคท่านนี้ครับ เป็นคนหนึ่งที่ผมให้ความเคารพ เป็นคนหนึ่งที่เขามีความแหลมคมในแง่คิดทางการเมือง วันนี้เขาก็ยังเดินทางร่วมกับพวกเราต่อในฐานะผู้ช่วยหาเสียง ยังใช้มันสมองของเขาในการช่วยกันขับเคลื่อนประเทศ คนคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นครับ ขอคำชื่นชมดังๆ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน